ที่รักอยู่บ้านไหมคะ
มีอะไรหรือเปล่าที่รัก
อ๋อ พอดีฉันลืมของไว้ที่บ้านนะคะ ก็เลยกลับไปเอามา
อ๋องั้นเหรอ
ถึงบ้านสักที ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยนะคะ แล้วนี่คุณทำอะไรอยู่คะเนี่ย ฉันไม่อยู่บ้าน เหงาบ้างหรือเปล่า
ไม่เหงาหรอกคุณ คุณก็มานี่แล้วไง แต่ผมจะทำงานที่ค้างยังไม่เสร็จเลยนะ
ดีจังเลยนะคะ ที่รัก ฉันว่าคุณต้องได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นแน่ๆเลยค่ะ อีกไม่นาน ก็จะถึงงานปาร์ตี้สละโสดของเราแล้ว ช่วงนี้คุณคงยุ่งน่าดู ฉันว่าจะโทรชวนซี เพื่อนสนิทของฉัน ให้มาช่วยคุณเตรียมงานปาร์ตี้อีกคน คุณว่าดีไหมคะ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ เขาเป็นคนละเอียด เขาคงช่วยให้ผมเสร็จไวขึ้นนะ
งั้นเหรอคะ อืม แต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยค่ะ
คุณมานั่งนี่ก่อน ค่อยๆนะคุณ ค่อยๆ ค่อยนั่งนะคุณ
ฉันขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวตื่นแล้วค่อยโทรหาซี
ได้สิคุณนอนพักผ่อนนะ
ทายสิว่าใครมา
ซีเหรอ มาได้ไงเนี่ย
อืม เป็นไงบ้างแก เนี่ย ฉันอะยินดีกับแก แล้วก็บอสด้วยนะ ที่จะได้แต่งงานกัน
ขอบใจมากเลยนะซี บอสอะเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ ที่รักคะ หอมแก้มฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ
แหม แกสองคนนี่ รักกันมากเลยนะ เออ เดี๋ยววันเนี้ยฉันอะ จะพาแกไปซื้อชุดใส่ในงานปาร์ตี้ แล้วก็ไปลองชุดแต่งงานด้วย แต่ ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้สิ ตามสบายเลยนะ
เดี๋ยวมานะ
อะไรของคุณเนี่ย
นี่ คุณไปหอมแก้มนี่นั่นทำไมอ่ะ มันตาบอดนะ มองไม่เห็นหรอก ฉันนี่สิเห็นอ่ะ
ใจเย็นๆสิคุณ ต่อไปอ่ะผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ผมสัญญา โอเคไหม นะนะนะ
ก็ได้ คุณน่ะ เป็นของฉันคนเดียวนะ ถ้าทำแบบนี้อีกอ่ะ ฉันไม่ยอมแน่
โอ้โห โอเคครับ
แก เสร็จหรือยังอ่ะ จะไปกันเลยไหม
คุณ เดี๋ยวฉันพายิงงูนั่นน่ะ ไปเอาชุดก่อนนะ เดี๋ยวเรา ไปแก เสร็จละ ไปกันเถอะ ไปเลย อืม เรียบร้อย
แก ฉันเป็นยังไงบ้างอะสวยไหม
อืม สวยมาก perfect มากเลยแก นี่ถ้าเกิดว่าคนในงานเห็นเนี่ยนะ เขาต้องตะลึงในความสวยของแกแน่ๆเลย
จริงเหรอ แกดีกับฉันมากเลยนะ ฉันไม่รู้จะตอบแทนแกยังไงดี ตั้งแต่คบกันเป็นเพื่อนมา ก็มีแต่แกแหละ ที่ไม่ทิ้งฉันไปไหน ทำให้ฉันทุกอย่าง ปกป้องฉันมาโดยตลอด แล้วตั้งแต่ฉันตาบอด ก็มีแต่คนหันหลังให้ฉัน จากฉันไปกันหมด ก็มีแต่แกแหละ ที่คอยช่วยเหลือฉัน แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะ ฉันขอบคุณแกมากเลยนะซี
แก รีบลงไปข้างล่างเถอะ คนอื่นเขารอแล้ว
แกลงไปก่อนเถอะ ฉันต้องจัดการอะไรสักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวฉันตามลงไปนะ
อืม รีบตามมาแล้วกัน
ยินดีด้วยนะบอส
ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมาก ดีด้วย ขอบใจมากชูขอบใจมากที่มาร่วมงาน ไม่เจอกันนานเลยเนี่ย ถ้าไม่มีงานนี้คงไม่ได้เจอกันเลย นะ
หวังว่าแต่งงานไปแล้วจะมีโอกาสอย่างนี้อีกนะเว้ย อย่าไปกลัวเมียเกินอ่ะ
แต่งรอบเดียว
มา
ชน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 
ไอ้บลูทูธด้วย
คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เอ็มชิมดูดิ
เปล่าค่ะ พอดีฉันรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยอะ
เดี๋ยวคุณกินนี่ก่อนก็ได้นะ เต็มที่เพื่อน
หิวข้าวอ่ะขอกินก่อนนะเว้ย เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ่า
ใช่
ว่าที่เจ้าสาวจะลงไปแล้วนะ
เนี่ยสาวแล้ว ที่รักนะช่วย ดอกไม้ผมให้คุณนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมยินดีในงานวันนี้ และทำให้ฉันได้รู้ว่า ผู้ชาย และผู้หญิงคนนี้ รักฉันมากแค่ไหน ถึงฉันจะตาบอด พวกเขาก็คอยอยู่ดูแลฉัน ไม่เคยทิ้งฉันไปไหน เขาเป็นแฟน และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณสองคน ที่ทำให้ฉันมีวันนี้ได้ เรามาร่วมฉลองงานปาร์ตี้สละโสดกันเถอะไป
ไปชนแก้ว
ที่รักคะ
ครับ
ช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไปเดี๋ยวคุณมานั่งตรงนี้เลยนะ
นี่แกปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่ามาตะคอกใส่ฉันแบบนี้นะ อ๋อ แล้วถ้าทุกคน อยากได้คลิป แชท แล้วก็รูปภาพพวกเนี้ย ก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันจัดให้
คุณ นี่คุณตาบอดไม่ใช่เหรอ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ทายซิ ว่าใครไปผ่าตัดตามา ที่รัก
คุณว่าไงนะ
ฉันสงสัยมาตั้งนานแล้วว่าคุณมีคนอื่น แต่ฉันไม่คิดเลย ว่าผู้หญิงคนนั้น จะเป็นเพื่อนสนิทของฉัน จริงๆแล้ววันนั้นน่ะ ฉันกลับมาจากการผ่าตัดตา แล้วก็มาเห็นคุณ แล้วก็ยายนี่ นอนเอากันอยู่
ที่รัก เรื่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดนะคุณฟังผมอธิบายก่อน
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ออกไปจากบ้านฉัน ออกไป อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไปสิ
ไม่เป็นไรนะจิ๊ก